คุณครับ
เหมือนแยกกันเปิดรายการครับผม โอเคผมว่าตอนนี้เราก็ตัด ต้นไม้กันก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราตัดต้นไม้สีขาวทำแอปเปิลก่อนแล้วกันนะครับ
จุดท้ายผมขอแล้วกันนะ
เฮ้ยไม่ใช่สีขาว
ที่ไหน
พี่ดู
ไม่โอ๊กธรรมดาโอ๊กเฉย
โอเคโอ้ธรรมดาเดี๋ยวตัดหาแอปเปิลก่อนนะครับ
พี่ทูเมื่อกี้บอกสีขาวสองหรือหนึ่งลูกวะสองลูก
ตัดไม้ครับเอ้ย
ดีนะ
เนี่ยผม
ดีนะมันเป็นกลางวัน
ไอ
World Border มันอยู่
ใช่
ไอ
ใกล้ๆเรานี่เอง
พี่กิฟโอ้พี่กิฟเลือดเต็มมากเลย
เฮ้ยพี่ถ้าตกกลางคืนไว้พี่ทูตกกลางคืนจะเป็นสีแดง
พี่โบ๊ทเอ้ยพี่ทูคนละอันไหมเรามีสามลูกพอดี
ฮะ ใครบอกว่ามีแอปเปิล ไหนแอปเปิลเอามาไหนใครบอกไม่มีแอปเปิลไหน
โอเค
ไหนอยู่ไหนเอ่ย
ดูพี่ทูอ่ะ
โอเค
เดี๋ยวเอากล่องวางเอากล่องวางใส่กล่องไว้
คนละอันเลย โดบคนละอันเลย โดบคนละอันเลยพี่
ทีมเราชิลที่สุดแล้วครับผมบอกไว้เลย
ชิลมาก ไม่เจอศัตรูเหมือนจะเจอแล้ว
ที่เป็นชุดเกราะนะ โอ้โหกูไม่น่าทำสิ่งนั้นเลย กูกดคลิกขวาพร้อมที่มือถือลาวาอยู่
โอ้โหพี่
พี่ประพาส
ทูน้องๆอยู่นี่อีกเยอะนะ
ถ้าพลาดขึ้นมาเนี่ยคนที่ตายคนแรกคือผม
คนตายที่สาม
นึงใครมีแอปเปิลทองบ้างอ่ะ
พี่ทูกินแอปเปิลเลยได้ปะ
ขอลูกนึงนะ
ได้เลยพี่ทูกินได้ปะ
ผมขอลูกนึงด้วยเหมือนกัน
พี่ทูผมขอกินแอปเปิลได้ป่ะคือแบบ
กินเลยไอ้พวกที่เลือดลด 2.5 เนี่ยกินเลย
ให้เต็มหลอดเลยเหรอใช่ป่ะ
เต็ม
เฮ้ยเราเหมือนเรารวยแอปเปิลทอง
มันจะเหลือครึ่ง
ทำไมไม่เอาแอปเปิลทองไปกินตอนสู้อ่ะ
ก็เหลือลูกนึงไงของผมเหลือลูกนึง
โอเค
มันจะมีเหลืออีกลูกหนึ่ง
โอ้ยดูทีมเราดูทีมเราดูทีมเราเจเลตเลือดงอ
ว่าเลือดเต็ม ว้า โอ้โห
สวยอ่ะ
รอเบยรอ
ทีมบู
โคตรหล่อ
ทีมเรา
ทูเอ
เวทีทีม
จีจี เอาวางโต๊ะ
ดูคิดจริงในเด็กเวทีจริง
ไม่ใช่แม่งประชดแม่งซื้อเอาแอปเปิลทองมาเต็มเลย
ทีมเราหล่อมาก
พระอาทิตย์
อยู่แล้วหล่อ
งอ
มันใกล้จะตกดินแล้วล่ะทุกคน
เทปทู
เทปทู
เดี๋ยวดู
เรามีแนว
พระอาทิตย์มันใกล้จะตกดินแล้วอ่ะ เตรียมแยกย้ายกันดีกว่า
ดูทีมเราดูทีมเราเลือดเต็ม
True
เห็นเลือดทะลักเลยเลือดทะลักสองคนอะทะลักออกมาโอ้โห
จริงๆได้พวกเราหัวเราะอย่างเงี้ยพวกเราแม่งก็ตายเอ้าพีตายแล้วเหรอ
รถสี่
ใช่
ตาย
ตายนานแล้วนะ
เสียดายมากเลย
เสียดายที่ไม่ได้ฆ่ามัน ใช่ไหม
เรามีคุณเรามีอะไรนะ
คิริทูฟัตเตอร์
คิริทูฟอเตอร์
คืออะไรวะ
คิริโตะบวกกับทูฟัตเตอร์เทพทู
คิริโตะ
เติมตังค์ ไปยัง
พี่ทูจบนี่ได้ชนะนี่แจกคนละ50ทูนะพี่
ทุย
พี่ทูเลี้ยงชาบูครับ โอ้พี่ทูฉลอง50,000 ID ก็แจกมาแล้วเลี้ยงชาบูพวกผมไม่เป็นไรหรอก
โอ้โห เดี๋ยวเรากลับมาจากลาวก่อน เบี้ยเลี้ยงเพียบ
ไปไหนต่อพี่ทู
เฮ้ย border พี่ดู border
มันใกล้จะมืดแล้วไงปาทุกคนเก็บของแอปเปิลอีกหนึ่งลูก
เดี๋ยวมันย้ายบ้านอีกแล้ว นี่ครับ
ไปย้ายบ้าน
ย้ายบ้านครับ
มีอยู่แอปเปิลก็เข้าตัวมา
ยิปปุรีอยู่ไหนแป๊บนึงเก็บแอปเปิลอยู่
โอเค
โอเคมา
ปาทุกคน let's go
Let's go
ในสโตน
น่าจะมีการย้อมสีแอปเปิลเป็นสีทอง
เหรอ
จะยอมได้ไงใช้ทองไง
ไงหลอกศัตรูไงบอกว่าโอ้คุณมี 20 ลูก
ดูทีมเราดูทีมเราเฮ้ยจะตายสีเขียวตายหนึ่งคนแล้วเหลือครึ่งหัวใจไอ้หน้าลิงอะ
ไอ้ด้า อะไรวะ
คุณครู
ไอ้ด้าลิง
คุณครู
ทำไมเรียกเขาคุณครูทำไมไม่เรียกว่าอาจารย์
เอา
อยากให้เปิดทีม damage มากเลย
ทำไมแก๊งอาจจะอ่ะเขาทำไมแก๊งอาจจะอ่ะเขาแตกกันอย่างนั้นครับ
โอ้
เฮ้ยเสียงใคร
Absolution Absolution ไม่เป็นไร Absolution
มันมืดมันมืดมันมืดปักไฟเว้ยมันมืดมันมืด
ปักไฟอย่าปักไฟเดี๋ยวเขารู้
เออปัก
อย่าให้เขารู้ เดี๋ยวพี่ทูนั่นมันลาวาหรือเปล่า
อย่า ใช่ลาวาลาวาลาวาไม่ใช่ทอช
ไปตักกัน
อ๋อ
โอ้ยอย่าอยู่ใกล้พี่ทูนะครับ
ดวงจันทร์ขึ้นแล้ว
พี่ทูเขามีลาวาอย่าอยู่ใกล้พี่ทูนะครับ
ดวงจันทร์ขึ้นแล้ว
พี่ทู
ลงกันดีกว่า
หายอยู่กันนะ
ลงเลยลงลงลงทุกคนรวมตัวกัน แล้วก็ขุด
ปักไฟให้อ่ะแสงสว่างนี้นะครับ
ขึ้น นี่สินะถึงเวลาแล้วเซรามูนไม่ใช่
ตัวแทนแห่งดวงจันทร์ดวงธรรมแกเอง
นี่มีคนเล่นต่อด้วย เลือดน่าสกิด
อย่าเอากันข้าง
ใครก็ได้เผาหินเป็นหินปกติแล้วมาปิดที่จะได้เนียนๆ
มาต่อ
เฮ้ยเรามีหินเยอะแยะกลัวอะไร
ไม่ต้องหรอกเอาแค่ดามออกมันก็ไม่กล้าออกมาแล้วมันมืดไง
เราไม่กล้าออกมาจากที่นี่เหมือนกัน <laughs> เพราะมันมืด
โอเค
โอเค
เรื่องแปลก
โอ้ย ตอนนี้เราก็
อ้าว หาย
อยู่ในใต้ดินนะครับ
เอาทีมทำเอง ทีมเขาทำเอง
อ้าว
เรียบร้อยเป่งเป่งเป่ง
ขอบคุณครับ
ฮะ
โอเคมาละ
<laughs> พี่กิฟเก็บรองเท้าไปเมื่อกี้
โอเคเดี๋ยวเรารอเช้านะครับเดี๋ยวเรารอเช้าขึ้นไปข้างบนนะครับ
อ๋อ ไปแล้ว
อ๋อนะครับตอนนี้เช้ายังครับผมว่าเช้าแล้วนะครับ
ลองเปิดดูก็ได้
ทำไมแสงมันบั๊กอย่างเงี้ย
โอ้โหไม่เช้าเลยพี่มืดเหมือนเดิม
เช้ามากเลยพี่
ดวงจันทร์อยู่ไหนแล้วอ่ะ บนหัวป้าหรือว่า
ดวงจันทร์มองไม่เห็นนะ
มองไม่เห็นอย่าคุณพี่บดเดี๋ยวมันมีตัวอะไรหล่นลงมา
โอ้พี่ขึ้นมาเถอะมาดูวันมาดูไอ้นี่ก่อนโอ้โหดูเส้นขีดตายของพวกเราอีกนิดเดียว
มาแล้วเหรอชิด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 
อะไรไหนอะอู้ Enderman
ดูเส้นเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วจ้า
ใกล้มากนะ
Enderman พี่ทูสนใจEnder Pearl Strike ไหมพี่ไปเจอ Enderman อะ
เอามา
เดี๋ยวผมดูให้
<laughs> เดี๋ยวเจอ Enderman พี่ไปฆ่ามันเลยพี่ผมไม่เกี่ยว
โอเค ได้
เออมันครับ แอปเปิลทองไงนะ
ไหนพี่บอส
มันใกล้
มันอยู่ด้านไหน
อ้าวแอะ
มากเลยเห็นปะ
แอปเปิลทองก็เอาแอปเปิลวางตรงกลางแล้วก็ทองล้อมรอบไง
เฮ้ยตอนนี้เช้าแล้วพี่
อ๋อ
ขุดเลยขุดเลยขุดเลย
อยู่ละเช้าแล้วครับ ไปเตรียมตัวย้ายครับ
ครับ
ท้ายเหรอ
ครับ
ขุด อ้าวพี่บอสเดินตัดหน้าไม่เป็นไร
เช้าแล้ว
อ้าว เข้าตัวคุณอยู่แล้วไม่เป็นไรขุดอีก
เมื่อไรก็เช้าให้รอต่อไป
เมื่อไหร่จะได้เจอกัน
ไม่ไหว
โอ้โห skeleton ใส่ชุดเกราะทองอย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไป
ย้าย ย้าย
skeleton ใส่ชุดเกราะทองอยู่
เราเป็นเผาเราเผาเราเดินเผา
ยังไงวะ ข้างหน้าข้างหน้าพี่
ย้าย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 ได้เวลาย้าย
ปัง โอ้โหซอมบี้มันมาด้วยเฮ้ยระวังนะ
Enderman พี่ทู Enderman ด้านหลังอย่าไปมอง
พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว
Ender Pearl Strike บอ
โอ้ โอ้ฉันโง่มอง
น่ากลัวเซิร์ฟมัน lag ๆอ่ะ
เอ้าอ๋อโอเค
กลัวเซิร์ฟมัน lag ๆแล้วตีซอมบี้ทีมันแบบพุ่งมาหา
ถ้าเซิร์ฟ lag นี่ซอมบี้นี่เป็นปัญหาเลยนะ
ก็ที่ผมโดนเมื่อกี้ มันพุ่งมาหาผมเลย
creeper สวัสดี
สวัสดี นายชื่ออะไรนะ
อื ม
โอ้ยพี่ฟ้าครึมครึม
โอ้โห border พี่ทูเราควรจะวิ่งไปทางนู้นใช่ไหม
ท้องฟ้ามันครึม
ท้องฟ้าวิจลึกแปรปรวนพันใด
เฮ้ยระวังพี่ ทูอย่าเดินตรงนะอย่าเดิน
อังกอร์
ฮะอ๋อใช่ใช่เห็นแล้วเห็นแล้ว
ยิงทีมีเจ็บ
border มาแล้วพี่
เอาไงดีพี่ทู
ครับ border มาใกล้ๆแล้วครับ
มาใกล้ๆแล้วเหรอ
ก็พี่จะไปยืนดูทำไมเดี๋ยวก็โดน border ตบลงมา
โอ้มันนี้นี่หว่า
คุณ border เลื่อนขึ้นมาเร็วมากเลยพี่ดู
ใจเย็นๆไม่เป็นไรหรอก เรา เอาตัวรอดก่อน
มาเอาทางไหนพี่ดูดำวิ่งชน border ไหม
ยา
วิ่งเข้าหา00
ยา
ไม่เอาดีกว่า
วสิมเป้งยา
ไม่เอาดีกว่า
งว่าดีว่าอยู่บาง
เฮ้ยมีม้า
พี่กิ๊บมาทางนี้มาทางนี้ตรงนั้นมี skeleton เกาะทองอยู่
ไหน
เฮ้ยขี่วัวขี่วัว
มาทางนี้
อยากคาบไอ้นั่นน่ะอยากโอ้ย skeleton ชุดเกาะ
โบทกูถอยมา
พี่โบ๊ท skeleton เกาะ
โอ้โห
ไม่ skeleton
ลอง
ตาม
เล็งโบท skeleton เล็งโบท skeleton เล็งโบท
เข้าไปสอยเลยเข้าไปสอยเลย
โอ้โหเสียงกระดูกนั่นเล็งพี่อ่ะมึงตับอะไรนั่นอะไร
โอ้โหเกาะทองเก็บ ว้าทอง
เฮ้ยมีม้ามีม้ามีม้าเอา
ไม่เข้าเว้ย
เฮ้ยขี่ม้าขี่ม้าฟันคน
creeper ระวัง creeper creeper
creeper ข้างหลังอะ
ล่วงลงไปแล้วครับ creeper ครับ
มีม้า creeper อยู่ด้านหลังพี่โบ๊ท
โอ้ค่อยชั่ว
โอ้
ก็ทำให้ตกใจนะพี่นะ
มานี่ขี่ม้ากันพี่ขี่ม้าสู้มันหาอานหาอาน
หายไปขี่ม้าเนี่ย
หาอันม้า
เฮ้ยพี่ดิวผมจะฆ่าตัวตายพี่
เย้พวกเราชิวๆพวกเราชิวๆขี่ม้าเล่นกันดีกว่า
ลาก่อน
ผมไม่เสี่ยงนะกัน
เออ
ม้าจ๋า ม้าจ๋า ม้าจ๋าโอ้ยอย่าตีม้าผม ผมเป็นอัศวินผมเป็นอัศวินขาว
เล่นอย่างนี้แหละ
เฮ้ยทว่าการจะให้ม้าเป็นของเราต้องกินแอปเปิลทองให้ม้ากินแอปเปิลทอง
จบ
พี่โบ๊ทเราจะเสียสละแอปเปิลทองเพื่อม้าตัวเดียวเลย
ฮะ เฮ้ยเรามีม้าชนะได้นะเว้ยขี่ฟันเขาอะ
ขี่ม้าไปไม่ใช่ว่าแหลกนะพี่นะ
แหละ
เออ
พี่ชูก็
วันนี้เราจะชนะ
ตัวขี่ม้าตกเขาไว้แหละ
คำถามคือเมื่อไหร่เราจะเจอเขา
เออไม่ต้องเจอหรอกพี่ชิวๆเว้ยชิวๆขี่ม้าได้ก็ได้ละ
เดี๋ยวเพิ่งสั่ง คุณ พี่ครูเขานี่แกไม่เลือดไม่ลดเลยนะ
ม้าไม่เดินอ่ะเดินสิ
แล้วตกลง
ไปดิ
เล่นม้ากันไปก่อนนะอย่าไปเก็บชูการ์เคน
เราจะอยู่ ตรงนี้นานไหมโบ๊ทมา
มีแซ่ไหมมีแซ่ไหมพี่มีแซ่ไหม
มีแฟ่
พี่โบ๊ทเขาไปไหนก็บอกว่า
แล้วก็เทียนมาหยด
กูไม่เป็นคนซาดิสอย่างนั้น
แล้วกุญแจมือด้วยโซ่ด้วย
เอาเทียนขายหยอด
โซ่แซ่กุญแจมือ
ทำกับม้า
ครบเซ็ต
เย
ทำกับ้ม้า
เราคือสวินขาว
คนอะไรวิปริตได้ขนาดนั้น
ตรงนั้นมี border หรือเปล่า
เย้
เรามาเก็บ sugar cane เฉยๆไม่ต้องตามมันหรอก
ตกลงไปเป็นไรอ่ะ
เป็นเกย์
โอเค
หรือ
ใจเย็นเย็น
เอ๊ะ
ปวด
ตอน
ตีม้าได้หนัก
ที
นี้รู้สึกเลือดเรา
นี่
ไม่ไหว
ดีที่สุดเลยนะ เลือดพวกเราดีที่สุดเลยนะตอนนี้
ใจเย็นเย็น
อะไรวะอีกนิดเดียวอะไรวะ
อีกตอนเดียว ที่ชินนท์จะไปแล้วฆ่าตัวตาย
ไม่ได้แล้ว
โอ้จนทนไม่ไหว ใจเย็นเย็น โอ้มา
Yeah you always love you
สบา
โอเค
อ่า
ย
ตัดขาคุณนะครับบ๊ายบาย
เย้บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย บาย
รู้สึกแบบ
อะไรพี่
นี่อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ทุกคนมาดูเร็ว
เฮ้ยอะไร
เห็นบางอย่าง
มันสร้างเป็นป้อมหนึ่งวะ
เฮ้ย
เลยอ่ะ
อยู่ไหนกันอะ
ไอ้แก๊งไหนวะเนี่ย
อยู่ไหนวะมันกลับไม่ออกไปเลยเพราะมันอยู่จุด
ไหนไหนตรงไหนตรงไหน
ขึ้นมาบนภูเขาขึ้นมาบนภูเขา
ขึ้นมาแล้ว
ไม่ต่อ
นี่แหละเนี่ยตามมาเลย
โอ้โห แม่งเป็นป้อมเลย
พี่โบ๊ทดู
ไหนไหน
จะบุกหรือจะไงถ้าบุก
ไหนวะ
อย่าลืมนะพี่
ต้องแอบรอบเข้าไป เดี๋ยวอยู่ไหนกันน่ะ
อยู่ไหนกันอ่ะไม่เห็นเห็นเลย
ไหนวะ
พี่เดี๋ยว
ขึ้นมาข้าง
พี่โบ๊
ผมไปแวะ
บนภูเขาอ่ะ
ทกลับมาก่อนพี่โบ๊ทกลับมาก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปแวะเดี๋ยว
เขาแล้ว
ผมไปแว้นให้ผมไปแว้นให้
นั่นเหรอ ใช่นั่นปะ
ก็นั่นไงไอเรา
ของขาวๆน่ะ
ขวา
นี่อยู่นี่
อยู่ที่สูงๆมาครับ